พูดของตัวเองที่สามารถอธิบายเคล็ดลับหรือในที่นี้หมายถึงตัวเทคนิคที่ช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะฮะ อันนี้ก็คือ ในวิชาพละครับ ถ้าผู้สอน ให้ดูอย่างเดียว ดูที่แบบไอ้ที่ให้ doing อย่างเดียว แล้วก็คอยมา ว่าอ่ะ นายกทำได้ B นาย B ทำไม่ได้ เด็กหญิง C ทำไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแค่ doing แล้วก็มาดู result ของนักเรียนว่าได้ไม่ได้ ซึ่งก็จะเป็นแบบเดิมๆที่เราผ่านๆกันมาที่ทางดร.เมตรีได้บรรยายไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะดูก็คือว่าเฮ้ย สิ่งที่เขา doing ไปอ่ะ เขาตระหนักไหม สิ่งที่เขา doing ไปอ่ะเขา think ออกมาเขาคิดแล้วก็เอามาเป็นคำพูดตัวเองได้ไหม เพื่อไม่ให้สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขา doing อ่ะมันหายไปพร้อมกับ 2-3 วิเนี่ยครับ
安全な着地は共通だったよね。これはもうみんなで手、目線、バランスをとって着地しようっていうのは共通でした。
จุดสำคัญก็คือว่าตอนลงทุกคนต้องลงให้ปลอดภัยนะ อันนี้คือทุกคนต้องไม่ว่าจะอยู่ A B หรือ C ทุกคนต้องทำเหมือนกันนะ
さて今日はこんな学び方をしてほしいんです。大きくこの時間は2つ。1つ目は自分たちの課題に分けて分かれて課題別でやっていきます。
คุณครูก็ชี้แจงต่อว่าวันนี้จะให้เรียนรู้แบบไหน นะครับให้เรียนรู้แบบไหนก็คือให้ทุกคนแยกไปเรียนรู้ตามประเด็นสงสัยของตนเอง นะครับถึงตรงนี้ นักเรียนได้ นำข้อสงสัยจากคาบ ก่อนหน้าในที่นี้ก็คือคาบที่1เนาะมาในคาบนี้แล้วก็ได้แก้ปัญหาข้อสงสัยของตัวเอง ที่ได้เขียนบอกคุณครูเอาไว้
それ専門に勉強してきてほしいんです。もちろんあるんですが、その前に何人かのこの5口のアンケートを見せてもらったら、こんな学び方がいいんじゃないかって考えてくれた人がいたので、ちょっといくつか紹介します。
ซึ่งคุณครูก็ บอกกับนักเรียนไปว่าเนี่ยถ้าไม่ใช่วิธีการที่คุณครูสอนนักเรียนโดยตรงเรามีวิธีการเรียนกันแบบไหนบ้างซึ่งก็เป็นนักเรียนเองที่เสนอมาว่า
例えば沢井さんはポイントを出し合ってそれを集める。すると意識できる。今日まさにやることですね。ポイント集めてみましょう。野田君、友達の良い動きを見つけ合うこと。で、ニキさんはこうでした。いろんな方向から見てみるとコツをつかみやすい。他のスポーツなんかでもあるよね。上から横からとかってね。水中からなんかもありますよね。プールの場合ね。それも良いかもしれません。
อันนี้ก็นักเรียนเขาเสนอมาว่าเนี่ยให้คอยช่วย บอกเทคนิคซึ่งกันและกัน บางคนก็บอกว่าอยากให้ลองช่วยกันดูจากหลายๆมุมน่าจะเห็นอะไรมากขึ้นนะครับ
直す点かを話してもらう。これ西原さんかな。
ありました。
แล้วก็บอกว่านักเรียนก็บอกว่าอ่ะพอไปเรียนรู้แต่ละจุดเสร็จก็กลับมากรอด นะครับมีสิ่งที่คอยให้นักเรียนเขาได้ บันทึก ในสิ่งที่ตัวเองทำไปผ่านกิจกรรมเพื่อเห็น process หรือการคิด ใน
いよいよこれから課題別の learning の時間です。
พอก่อนจะไป group learning เดี๋ยวเราไปทวนกันนิดหนึ่งนะครับว่าคุณครูพูดเรื่องอะไรไปบ้างนะครับ เห็นใช่ไหมครับว่าอยากพัฒนาตรงนั้นตรงนี้ทำยังไงดี จังหวะตรงนั้นควรจะเป็นอย่างไรอ่ะคุณครูก็เอามาให้นักเรียนแล้วก็ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มตามนั้นเพื่อให้นักเรียนได้ เอามาอธิบายให้เพื่อนเข้าใจได้ง่ายนะครับสิ่งที่ตัวเองไปเรียนรู้มา movement ต่างๆที่ทำ เนี่ยภายในช่วงกระโดดตรงเนี้ย เขาจะอธิบายยังไงดีเขาจะสามารถตระหนักถึงสิ่งที่ตัวเองทำแล้ว ออกมาเป็นคำพูดให้เพื่อนได้ไหม อันนี้คือสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า นักเรียนกระโดดได้หรือไม่ได้ นะครับอันนั้นเป็นวัตถุประสงค์รอง ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าแต่ละคน มันมีความต่างกันอยู่แล้วแต่คุณสามารถตระหนักในสิ่งที่ตนเองทำระหว่างนั้นได้ไหมอันนี้คือจุดสำคัญ นะครับ ตนเองตามกลุ่มนะครับซึ่งจุดนี้อยากให้ลองสังเกตบทบาทหน้าที่ของคุณครูว่า คุณครูมีการให้คำแนะนำในแต่ละกลุ่มอย่างไรนะครับ คุณครูต้องมั่นใจว่านักเรียนไม่ใช่ doing อย่างเดียวนะไม่ใช่ไปม้วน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 แล้วจบนะต้องมีการตระหนักและพูดคุยกันในกลุ่มด้วยนะ ให้แน่ใจว่า นักเรียนพยายามหาเทคนิค ที่เอามาบอกเพื่อนได้ นะครับแล้วก็ให้กระตุ้นให้เกิดการพูดคุยที่อธิบายการเคลื่อนไหวออกเป็นคำพูดให้ได้ นะครับก็คือสิ่งที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้แหละว่านักเรียนต้องตระหนักว่าเขาทำอะไรอยู่ นะครับและจะสังเกตว่าจะมีคุณครูที่คอย สังเกตอยู่รอบๆนะครับซึ่งเขาดูอะไรอ่ะเขามา Open Class แล้วเขามาดูอะไรเขามารอวิจารณ์ครูหรือเปล่าไม่ใช่อย่างนั้น นะครับเพื่อที่จะดูว่าสิ่งเหล่านี้
強くする。C の中で。
เนี่ย คุณครูเห็นแล้วแหละว่านักเรียนม้วนม้วนเฉยๆเหมือนแบบทำไปเรื่อยอ่ะ พอถามว่าต้องการจะแก้อะไรก็เริ่มตอบกันไม่ได้แล้วอ่ะ
着地はもう俺だ。そこちょっと話してからやった方がいい。C の中でも。
ตรงนี้นะอันนี้ก็คือคำพูดของครูที่ว่าพอครูไปดูแล้วเนี่ยเหมือนกลุ่มนี้เขายังไม่รู้เลยว่า พวกกำลังทำเพื่อตอบอะไรอยู่คุณครูก็เน้นย้ำว่าคุยกันก่อนนะว่าต้องการจะแก้เรื่องอะไรอันนี้ก็สิ่งที่คุณครูเขาไปในตรงกลุ่มแล้วเขาเห็นแล้วเขาสามารถที่จะ แนะให้นักเรียนเป็นไปในตามวัตถุประสงค์ต้องการได้ นะครับ
反りのところをやるのね。反りのポイント。はい、行こう。いろんな角度から見てあげて。いろんな角度から見てあげよう。そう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 。おお、なるほど、なるほど。ケイオ君は、B ですね。うん。の特にどういうところを解決したいと思ってる？
เช่นกันคุณครูก็จะมาถามกลุ่มนี้เหมือนกันว่าจังหวะ B อยากรู้อะไรของจังหวะ B อยากแก้อะไรนะครับ
伸ばし方。あ、どこ向いたらうまく綺麗にできるの。わかりました。じゃあ少し試してみてください。いろんな角度から友達見てあげてね。はい、行こう。正面から見るのね。はい。
T คือคำพูดของ teacher นะครับ S คือคำ
今どんな感じだった？今。なんか今。
เนี่ยฮะ พอทำเสร็จปั๊บคุณครูถามเลยเพื่อให้เขาตระหนักว่าเมื่อกี้ฉันทำอะไรไปซึ่งนักเรียนคนนี้เขารู้ว่าเขาตั้งใจทำอะไรก็คือเขาอะ ยืดขาไปข้างบน แต่พอยืดปากขาไปข้างบนให้มันม้วนไม่ไปเลยอันนี้คือสิ่งที่เขาตระหนักจาก movement เมื่อสักครู่นี้ซึ่งคุณครูก็เข้าไปถาม
うん。なるほど。じゃあそれはやめた方がいいってことなんだね。なるほど。うん。わかりやすかったよ、金井君の言葉。
คุณครูบอกใจง่ายดีนะวากายัสคาตโยก็คือเป็นคำชมให้นักเรียน นั่นแหละว่า ตามวัตถุประสงค์ที่คุณครูตั้งเอาไว้นักเรียนพยายามที่จะอธิบายให้เข้าใจง่ายถ้าพออธิบายเข้าใจง่ายก็ชื่นชมนักเรียนไปนะครับ
うん。うん。
เขาก็แนะนำก็ว่า
うん、そうだね。はい、どんどん試していきましょう。どんどん試していこう。曽我君は何を今意識したの？あ、そっか。やってみたらどうだった？そうするといいんだ。うんうんうん。
ก็คุณครูก็พยายามเข้าไปถามนะครับว่าทำแล้วได้อะไรทำแล้วรู้อะไร
おお、西原さんも、うん、大きな羽ができてるね。では、あまり長い時間取れないんだけれども、今度は C 同士、A 同士、B 同士、ちょっと集まって、今こんな情報が出たよっていうところをちょっと聞き合ってみましょうか。
ต่อมา อาจารย์ก็จะให้รวมกลุ่มกันนะคนที่ทำประเด็น A คนที่ทำประเด็น B คนที่ทำประเด็น C อ่ะมารวมตัวกันที่ว่าแต่ละ C กลุ่ม B กลุ่ม A ซึ่งในแต่ละจุดคุณครูก็จะเข้าไปแล้วก็เน้นย้ำว่านักเรียนต้องการจะแก้อะไร มีเข้าไปถามเหมือนกับกลุ่มที่ผ่านมาว่าทำแล้วคุณได้อะไรคุณได้เรียนรู้อะไร นะครับ แต่อย่างนี้ก็เป็นภาพตอนที่นักเรียนคอยช่วย support แล้วก็คอยดูจากมุมต่างๆกันนะครับ เดี๋ยวกลับไปดู
うん。うん。うん。はははは。うん。で、ホームに戻ります。今自分たちで得た情報、特ダネを持って自分たちのホームに戻って首跳ね跳びに挑戦してみましょう。高さは少しチェンジしなきゃいけませんね。自分たちのホームの場所を少し作り変えてもらって、作り変えなくてもいいところもあるみたいですから、頑張って準備してみてみましょう。はい、ではボードは一度前の方に戻
แล้ว ลองไปทำสิ่งที่เพื่อนบอกดู หรือว่าลองไปทำในสิ่งที่คิดว่าน่าลองนะครับ ซึ่งในระหว่างนี้ครับ แน่นอนผู้สอนคุณครูเองก็เดินทุกจุดทุกจุดนะครับ คอยถามคอยถามคอยถาม
っていうことが自分のやってみても分かった。それ誰の言葉だったの？荒木さん。美咲ちゃんの言葉。
ก็คือนักเรียนได้ลองเรื่องของการกางนิ้วกับตำแหน่งวางนิ้ววางมือนะครับ ซึ่งเพื่อนคนนี้และคนนี้แนะนำมา
説明してくれたんでしょうね。じゃあちょっとそれやってみてください。だけど松田さんが見るところはもう一つあって、C のグループの人たちが特に勉強になるので、こっちの角度から見ていろいろ見てね。はい。みんなでグンチってあげていきましょう。はい。反ってた。なるほど。そこから見たのね。そっちの方は何か感じた？どう？島君。え？ぐーんってくる感じがあるんだ。こちらの人はどこら辺くらいで跳ねてる感じ？青の線あたりが。なるほど。
ก็คุณครูให้ต่างทั้งข้างทั้งหน้า ดูซิว่าคุณเห็นอะไรจากที่เพื่อนทำให้ดูบ้างนะครับ
じゃあ、今からまとめをしますが、次の時間もね、一個、そして新たな課題が見つかるかもしれません。そしたらまたグループに分かれて最後の勉強しようと思います。はい、ではちょっと真ん中に集まりましょう。はい。
เดี๋ยวลองทดลองให้เพื่อนดูจริงๆนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะเดี๋ยวเราค่อยมาต่อช่วงบ่ายเพราะมันจะยาวนิดนึงมันเกี่ยวกับการตระหนักผ่านการเขียนด้วย ให้มาสังเกตร่วมกันเพื่อเป็นหินหรือว่า เทคนิคที่จะเอาไปพัฒนาต่อได้ ตระหนักถึงสิ่งที่ได้ทำไปนะสิ่งที่ได้ doing ไป ในวันนี้ ในคาบวันนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงเช้าตัวไวท์บอร์ดจากแต่ละกลุ่ม นะครับตัวไว้บอร์ดจากแต่ละกลุ่มตรงนี้มันสำคัญตรงที่ว่า เราควรจะให้คุณค่ากับแนวคิดของนักเรียนเนาะ คือนักเรียนเขามีแนวคิดนั่นนู่นนี่มาสุดท้ายแล้วครูสรุปจบด้วยคำพูดของตัวเองมันก็ ไม่รู้ว่าแล้วจะให้เขาเสนอแนวคิดนั่นนู่นนี่ทำมาทำไมตั้งนาน ใช่ไหมครับ
うん。あ、この座って。このこうグッと。それよりももうちょっと開くんだと。これくらいがちょうどいいと。
อันนี้ก็คือ แนวทางการอธิบาย ของนักเรียนรูปแบบหนึ่ง เนาะเพราะว่า จากตัวโพสต์อิทสีส้มตั้งแต่ เริ่มชั้นเรียนนะฮะมันจะมีที่เกี่ยวกับว่าเอ๊ะ หน้ากับตัวเข่าเนี่ยมันต้องห่างกันประมาณไหนหน้ามันถึงจะพอดีซึ่งนักเรียนเขาก็พยายามใช้เนี่ยฮะ เนี่ยครับ เขียน เพื่อที่จะอธิบายให้เพื่อนฟังว่าแบบไหนที่มันดีกว่า เนาะอันนี้ก็คือกลุ่ม B ไม่ใช่กลุ่ม B ขอโทษจังหวะ B นะครับ
いうことが納得したということ。なるほど。服部さん。うん。あ、下の C ね。はい、どうぞ。なるほど。
ให้มันเหมือนกุ้ง ซึ่งเขามองว่าคำนี้มันเป็นคำที่ ช่วยให้อธิบายได้ง่าย นะสำหรับเด็กป.5 เนี่ย กุ้งอธิบายได้ง่าย โอเคตามนั้น
なるほど。エビね。他にどうですか？
อาจารย์ก็ขำนิดนึงแต่ก็โอเคก็นั่นแหละนั่นคือแนวคิดนักเรียนนะครับ
他に。これをやってみて、ああ、なるほど。
ยังมองว่าเป็นปัญหาอยู่จุดที่ยังมองว่ามันต้องแก้ไขอยู่มีไหม
はい。ああ、なるほど。この C からの着地のところにちょっと課題が出てきたんだ。じゃあ次ホームの時間がまたあるから、その時にちょっと試してもらって、山崎君は次 C でまた、今までは何だった？ B、C にチェンジしてやってみてもいいかもしれませんね。
จุดเนี้ย เป็นการทิ้งทวนช่วงท้ายของผู้สอนว่า กิจกรรมคาบหน้าสิ่งที่ได้ทำในคาบหน้าคุณจะได้ทำอะไร นะครับคุณบอกว่าตรง C ยังไม่ค่อยชัดเจนเลยยังไม่ค่อยแน่ใจว่าทำยังไงมันถึงจะลงได้นิ่งๆอันนั้นคือสิ่งที่คุณยังทำไม่ได้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวไป ลองหาวิธีการใหม่
にもう一度ホームで勉強しましょう。ね。そして新たな課題を見つけて、もう一度グループを組んで勉強したいなというふうに思います。では、これから片付けをしたいと思います。体育ノート持ってきましょう。まずね、体育ノート書きましょう。はい、うん。
<coughs> อันนี้ ตัววิดีโอผมแต่ในสมุดนักเรียนสิ่งที่เขาเขียนก็คือว่า หนึ่งเริ่มมาด้วยความสงสัยของเขาและเขา ไปทำกิจกรรมที่เป็น process อะไร นะครับแล้วจาก process ตรงนั้นเขาสรุปได้ว่าในคำพูดของตัวเองนะฮะในคำพูดของตัวเองว่า สิ่งนั้นเนี่ย เขาแก้ไขด้วยเทคนิคอะไร หรือเทคนิคอะไรที่เขาได้ฟังมาจากเพื่อนแล้วคาบหน้า เขายังมีข้อสงสัยอะไรต่อหรือเขาต้องการที่จะแก้ไขอะไรต่อนั่นก็คืออยู่ในสมุดพละศึกษาผมเรียกเป็นสมุดพละศึกษาเลยแล้วกันเพราะมันเป็นของวิชานี้นะครับ
そうだね、今日はやっぱり今ちょっと手を挙げてね、発表。